สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
สัตว์วิญญาณที่บินผ่านท้องฟ้ามาถึงแล้ว ขณะที่อูมิงและชูชิงเทียนกำลังพูดคุยกัน เจ้าหมีอยู่ห่างจากเมืองซือไหลเคอเพียง1 กิโลเมตร และเซียนลินเอ๋อก็ตะโกนขณะที่นางใช้กำลังผ่านปลายนิ้วเท้า และทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนลูกศร ท้องฟ้าเป็นสนามรบสำหรับบุคคลที่ทรงพลังในระดับของพวกนาง ลำแสงสีแดงสองเส้นโผล่ออกมาจากดวงตาของราชาหมี และมันรู้สึกได้ถึงการยั่วยุอย่างรุนแรงจากเซียนลินเอ๋อคลื่นพลังวิญญาณของมนุษย์ผู้หญิงคนนี้ด้อยกว่ามัน แต่นางก็มีคุณสมบัติที่ดึงดูดความสนใจของมัน เจ้าหมีคำรามยังกดเกี้ยวขึ้นไปบนท้องฟ้า ขณะที่มันยื่นแขนออกมา และโครงร่างขนาดใหญ่ของมันก็สั่นสะเทือนขณะที่มันลอยขึ้นไปในอากาศ นั่นไม่ใช่ทั้งหมด โครงร่างของมันใหญ่อยู่แล้ว แต่มันก็ใหญ่ขึ้นเมื่อมันค่อยๆยกแขนขึ้นไปในอากาศกรงเล็บสีทองเข้มที่ยาวจนน่ากลัวพุ่งออกมา และริ้วแสงสีดำที่คล้ายกับรอยแตกบนท้องฟ้าก็ปรากฏขึ้น รอบๆกรงเล็บอันแหลมคมของมัน มันยังไม่ได้กรีดด้วยกรงเล็บอันแหลมคมของมัน แต่กลิ่นอายของกรงเล็บของมัน เพียงอย่างเดียวก็ทะลุผ่านอากาศไปได้ เปลวไฟสีเขียวแผดเผาปะทุออกมาจากร่างของเซียลินเอ๋อ นางลอยสูงขึ้น และสูงกว่า 5 เมตรในพริบตา แม้จะมีเกราะป้องกันสีเขียวปรากฏบนร่างของนางก็ตาม เกราะของนางปกคลุมทั้งร่างของนางเหมือนเกล็ด วงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง สีม่วงสองวง และสีดำ5วง ลอยขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้าของนาง รูปร่างที่ขยายใหญ่ขึ้นของนาง ดูเหมือนจะทำให้นางอ่อนกว่าวัย ราวกับว่านางเป็นเด็กสาวที่อายุ 20 และนางก็มีกลิ่นอายที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ รูปแบบปัจจุบันของนางคือ รูปลักษณ์ที่แท้จริงของวัลคิรี ที่กำลังทะยานขึ้น วิญญาณยุทธของเซียนลินเอ๋อคือมังกรเพลิงเขียว และแม้ว่าร่างกายของนางจะปลดปล่อยเปลวไฟสีเขียว
แต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของนางเป็นธาตุลม
เปลวไฟเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นหลังจากพลังงานประเภทลมถูกแปลงและบีบอัดอย่างรวดเร็ว และมีคุณสมบัติในการสลายตัวอย่างมาก มังกรเพลิงเขียวถือเป็นสายพันธุ์มังกรบินได้ วิญญาณยุทธของนางก็อยู่ในระดับเดียวกับมังกรสีชาติ ที่หนานชุยซุยและหนานชิวชิวได้รับมาจากสำนักมังกรปฐพี ธาตุมังกรสีชาติคือ พลังทำลายล้าง เป็นธาตุที่สามารถทำลายทุกสิ่งได้ ในขณะที่ธาตุมังกรเพลิงเขียวที่มีพลังทำลายล้างนั้น มุ่งเน้นไปที่การแยกส่วนและการสลายมากกว่า ตามทฤษฎีแล้ว มังกรเพลิงเขียวถือเป็นทายาทสายตรงของมังกรทอง และแม้แต่หอกในมือของเซียนลินเอ๋อก็ยังมาจากวิญญาณยุทธของนางตั้งแต่แรกเกิด คล้ายกับหอกมังกรทอง
วัลคีรีไม่เคยอยู่ในสนามรบนี้มาก่อน
ราชาหมีตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่มันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและตรงมาที่นาง ดวงตาของเซียนลินเอ๋อก็เปล่งประกายด้วยแสงสีเขียวเข้มข้น ในเวลาเดียวกัน ขณะที่นางหมุนตัวอยู่ในอากาศ นางเคลื่อนไหวเหมือนดาวตกสีเขียว ขณะที่นางพุ่งไปหาราชาหมีกรงเล็บทองทมิฬ เปลวไฟสีเขียวดูเหมือนจะซึมออกจากดวงตาของนาง ขณะที่นางทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า และนางก็มาถึงเหนือศีรษะของราชาหมีด้วยแสงสีเขียว ราชาหมีได้เคลื่อนไหวด้วยความเร็วและด้วยความแข็งแกร่ง มันเหวี่ยงแขนขนาดมหึมาของมันไปด้านหน้า และกางฝ่ามือออก สีทองเข้มอันน่าสะพรึงกลัวทำให้ท้องฟ้าปนเปื้อนในเวลาต่อมา กรงเล็บทุกอันกลายเป็นใบมีดสีทองเข้มที่น่าสยดสยอง ซึ่งยาวกว่า100 เมตร และกรงเล็บแห่งความหวาดกลัว สีทองเข้มขนาดมหึมาของมัน ก็ดูราวกับว่ามันกำลังจะฉีกท้องฟ้าออกจากกัน ภาพที่น่ากลัวนี้ทำให้ทหารที่อยู่บนกำแพงเมืองซื่อไหลเคอร์สั่นสะเทือนทันที อากาศโดยรอบฉีกขาดออกจากกัน ทุกที่ที่กรงเล็บอันแหลมคมทั้ง10นี้เหยียบย่ำ เสียงหอนแผ่วเบาดังขึ้นจางๆ จากช่องว่างที่ฉีกขาด สามารถมองเห็นจุดแสงจางๆ ท่ามกลางความมืดที่น่าขนลุก นี่คือพลังของสัตว์ร้าย แม้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งอย่างตี้เทียน และราชาทรราชเนตรมารก็ยังไม่เต็มใจที่จะรับมือกับหมีกรงเล็บทองทมิฬ กรงเล็บแห่งความหวาดกลัวของราชาหมีกรงเล็บทองทมิฬ ราชาหมีคือราชาแห่งการทำลายล้างที่แท้จริง อย่างไรก็ตาม มันก็มีบางสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น วัลคีรีเลือกที่จะต่อสู้กับกรงเล็บแห่งความหวาดกลัว สีทองเข้มที่แม้แต่เทพแห่งสัตว์ร้าย ก็ยังไม่เต็มใจที่จะเผชิญหน้าโดยตรง ใช่แล้ว นางเลือกที่จะต่อสู้กับพลัง ด้านบนกำแพงเมืองซือไหลเคอร์พลันมีลำแสงสีทองพุ่งขึ้นไปบนเปลวไฟสีเขียวของหญิงสาว ฉับพลันนั้น เปลวไฟสีเขียวที่ลอยออกมาจากฟากฟ้าถูกปกคลุมด้วยชั้นแสงสีทอง หมอกหนาทึบห้อมล้อมแสงสีทองนั้นไว้ และทุกอย่างก็ดูไม่เหมือนจริงเลยในทันทีกรงเล็บสีทองเข้มอันน่าหวาดกลัวของราชาหมีกวาดไปทั่วร่างกายของนางอย่างรวดเร็ว ฉากแปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อกรงเล็บของมันสัมผัสกับแสงสีทองกรงเล็บอันแหลมคมของราชาหมีกวาดออกไป และแสงสีทองพร่ามัวนั้นก็กลายเป็นภาพลวงตาในทันที เปลวไฟสีเขียวที่ลอยลงมา ดูเหมือนจะหยุดชะงักไปชั่วขณะ ราวกับว่าพวกมันถูกเคลื่อนย้ายด้วยไขมัน และพวกมันก็เล็ดลอดผ่านรอยแตกระหว่างแสงสีทองเข้มทั้งหมด อย่างไรก็ตาม กรงเล็บสีทองเข้มนั้น มีพลังทำลายล้างมากเกินไป แม้ว่าแสงสีทองจะเต็มไปด้วยพลังมิติ แต่แสงสีทองทั้งหมดก็ยังคงถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เมื่อเปลวไฟสีเขียวลอดผ่านกรงเล็บของมัน แต่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ วัลคิรีบรรลุเป้าหมายของนาง นางเลื้อยผ่านกรงเล็บอันทรงพลังของราชาหมี และเสียงคำรามของมังกรที่โกรธแค้นก็ดังก้องไปทั่วสนามรบ เปลวไฟสีเขียวกลายเป็นรูปกรวย และพุ่งตรงไปที่ช่องว่างระหว่างคิ้วของราชาหมี นางทะลวงผ่านไปทั้งแบบนั้น กลับมาที่ด้านบนของกำแพงเมือง เฉียนตัวตัวจับจ้องไปที่การต่อสู้ บนกำแพงอย่างใกล้ชิด และค่อยๆลดปืนใหญ่สีทองในมือลง นั่นคือแสงแห่งการป้องกันมิติ อาวุธวิญญาณระดับ 8 อาวุธวิญญาณชิ้นนี้เป็นที่รู้จักในหมู่ อาวุธวิญญาณระดับ 8 เช่น เกราะป้องกันไร้พ่าย และเป็นรูปแบบที่แข็งแกร่งกว่าเกราะป้องกันไร้พ่าย อาวุธวิญญาณนี้ทำให้ผู้ใช้ สามารถเดินทางไปยังมิติอื่นได้ชั่วคราวเมื่อถูกโจมตี แต่ถึงอย่างนั้นกรงเล็บของราชาหมีก็ยังสามารถฉีกผ่านมิติได้ ซึ่งหมายความว่าการซ่อนตัวอยู่ในมิติอื่น ไม่สามารถหลบเลี่ยงการโจมตีของมันได้ทั้งหมด มันยากที่จะจินตนาการได้ว่า ความแข็งแกร่งในการโจมตีของเจ้าหมีนั้นน่ากลัวเพียงใด
นั่นเป็นความแข็งแกร่งในการโจมตีที่แท้จริง
อย่างไรก็ตาม แผนของพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในที่สุด พวกเขาแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว และเฉียนตัวตัวและเซียลินเออ ก็มีรูปแบบและการทำงานเป็นทีมที่ดีมาก จนเกือบจะเป็นคนคนเดียวกัน พวกเขารู้ชัดเจนว่าในแง่ของความแข็งแกร่ง พวกเขาไม่สามารถเทียบกับราชาหมีได้ แม้ว่าพวกเขาจะร่วมมือกัน พวกเขาทำได้แค่ใช้ประโยชน์จากความไม่คุ้นเคยของมัน และความไม่เข้าใจอาวุธวิญญาณในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ เพื่อทำให้มันประหลาดใจ เพื่อที่พวกเขาจะได้มีโอกาสโจมตี นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงมีกลยุทธ์การต่อสู้เช่นนี้ และเซียนลินเออเลือกที่จะต่อสู้ด้วยกำลัง เมื่อทุกคนคิดว่านางจะหลีกเลี่ยงกรงเล็บที่แหลมคมของหมี ร่างกายของเจ้าหมีมีขนาดใหญ่เกินไป และร่างกายที่ใหญ่โตของมันก็หมายความว่ามันเชื่องช้ามาก หลังจากที่มันโตขึ้นหมีก็สูงกว่า100 เมตร ในขณะที่เซียนลินเอ๋อเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ แขนของมันเพิ่งจะเหวี่ยงไปในอากาศ เมื่อเปลวไฟสีเขียวมาถึงกึ่งกลางคิ้วของมัน และมันก็ไม่มีโอกาสตอบสนอง อย่างไรก็ตาม เจ้าหมีเลือกคำตอบที่ทำให้ผู้ชมทุกคนประหลาดใจ มันไม่คิดจะหลบการโจมตีนี้ ดวงตาสีทองเข้มของมันเปล่งประกายด้วยแสงสีแดงเลือด และเต็มไปด้วยความรังเกียจ มันลดศีรษะของมันลง ใช้หน้าผากของมันปะทะกับเปลวไฟสีเขียว นั่นเป็นการโจมตีเต็มรูปแบบของเซียนลินเอ๋อ อัครพรหมยุทธ์ระดับ 95 ผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามเทพธิดาสงคราม แม้ว่านางจะไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของนาง เพราะนางต้องการความเร็ว แต่ร่างกายของราชาหมีจะสามารถปะทะกับการโจมตีที่น่าเกรงขามของนาง ที่มีคุณสมบัติในการสลายตัวได้หรือไม่ โครม เปลวไฟสีเขียวแผ่กระจายไปทั่วทุกทิศทางบนท้องฟ้า และร่างของเซียนลินเอ๋อปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ขณะที่นางหมุนวนไปในอากาศ ผลกระทบอันมหาศาลทำให้นางไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้ และนางก็ใช้พลังวิญญาณอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้ตัวเองมั่นคง ขณะที่นางบินถอยหลังอย่างรวดเร็ว แล้วเจ้าหมีล่ะ มันโค้งศีรษะไปด้านหลัง และขนสีทองเข้มลายเส้น ก็ลอยลงมาจากหน้าผากของมัน มันใช้หลังอุ้งเท้า ถูหน้าผาก ก่อนที่มันจะคำรามอย่างโกรธจัด ดูเหมือนว่ามันจะเจ็บปวดเล็กน้อย และมันก็ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เหล่าวิญญาจารย์ที่เฝ้ามองดูด้านบนของกำแพงเมืองต่างประหลาดใจ เมื่อเห็นสิ่งนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าหมี เมื่อมันปะทะกับการโจมตีจากระดับอัครพรหมยุทธ์มันไม่แม้แต่จะหลั่งเลือด แม้แต่หยดเดียว นั่นไม่น่าเชื่อเกินไป การป้องกันของเจ้าหมีนั้นดุร้ายและน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือ ใช่แล้ว การป้องกันของหมีนั้นแข็งแกร่งมาก เซียนหลินเอ๋อรู้สึกเช่นนี้มากที่สุด เพราะนางเป็นคนโจมตีมัน เมื่อหอกเพลิงเขียวของนางแทงไปที่หน้าผากของหมี นางรู้สึกราวกับว่านางได้ปะทะกับดาวตก พลังที่น่าสะพรึงกลัว ส่งให้นางพุ่งผ่านอากาศทันที และแขนขวาของนางที่จับหอกเพลิงเขียวนั้น ก็รู้สึกเจ็บปวดและชา ใครก็ตาม จะรู้ว่าคู่ต่อสู้แข็งแกร่งหรืออ่อนแอ ในการเผชิญหน้าที่แท้จริง
มันสมกับชื่อเสียงในฐานะ อันดับที่ 5 ใน 10 สัตว์ร้ายผู้ยิ่งใหญ่
ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันมีความสามารถในการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสี่สัตว์ร้ายในปัจจุบัน หน้าอกที่มีกล้ามเนื้อแน่นของราชาหมีเหวี่ยงแขนออกไปด้านหน้า แขนหนาของมันยื่นออกมาด้านข้าง และมันก็คำรามอย่างคดเคี้ยว ทันใดนั้นมันก็ยกกรงเล็บสีทองเข้มขึ้นสู่ท้องฟ้า ขนทั้งหมดของมันเริ่มเปล่งประกายด้วยแสงสีทองเข้มข้น และในขณะนั้นมันก็เปล่งประกายและส่องแสงเหมือนดวงอาทิตย์ เสียงคำรามของมันดังก้องกังวานไปทั่ว และมันดังก้องไปทั่วท้องฟ้า ราวกับส่งเสียงร้องที่น่าเบื่อหน่าย มันทำให้เหล่าวิญญาจารย์และเหล่าทหารที่ยืนอยู่บนกำแพงเมืองด้านล่าง รู้สึกเวียนศีรษะ ในขณะที่เหล่าสัตว์วิญญาณที่กำลังโจมตีเมือง ก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษ แรงกดดันของการโจมตีของพวกมันรุนแรงขึ้นกว่าเดิม และอาวุธวิญญาณบนกำแพงเมือง ก็ดูเหมือนว่าพวกมันไม่สามารถหยุดยั้งสัตว์วิญญาณเหล่านั้นได้อีกต่อไป การแสดงออกของเซียนลินเอ๋อเปลี่ยนเป็นจริงจัง และเคร่งขรึมในทันที นางรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่สุดเกี่ยวกับเจ้าหมี เพราะนางเผชิญหน้ากับมันโดยตรง นางไม่สามารถต้านทานแรงกดดันที่น่ากลัวของเจ้าหมีได้จริงๆ และเกล็ดมังกรสีเขียวบนร่างกายของนางก็กระเพื่อม ลดแรงกดดันนั้น นี่ราชาหมีกำลังใช้ท่าไม้ตายของมันอยู่งั้นหรือ นี่เป็นรูปแบบการต่อสู้แบบไหนกัน เซียนหลินเอ๋อไม่กล้าที่จะละเลยคู่ต่อสู้ของนาง ราชาหมีแข็งแกร่งกว่าที่นางคาดการไว้ และนางก็กัดฟัน ขณะที่ยกหอกเพลิงเขียวขึ้นไปในอากาศ เปลวไฟสีเขียวบนร่างกายของนาง เบ่งบานในเวลาเดียวกัน และได้ยินเสียงคำรามของมังกร วงแหวนวิญญาณวงที่7ของนางเปล่งประกาย ขณะที่นางเปลี่ยนร่างเป็นมังกรเขียวยักษ์และบินวนอยู่กลางอากาศ นางปลดปล่อยเปลวไฟสีเขียวซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเปลวไฟเหล่านี้ก่อตัวเป็นเศียรมังกรเขียวขนาดมหึมาต่อหน้านาง ขณะที่นางจ้องมองไปที่ราชาหมีตรงข้ามกับนางในระยะไกล เฉียนตัวตัวก็ไม่ได้อยู่เฉยเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าเซียนลินเอ๋อไม่สามารถหยุดเจ้าหมีได้ด้วยตัวเอง เขาจึงได้แตะปลายเท้า ขณะที่เขาบินออกไปจากเมืองอย่างรวดเร็ว คราวนี้เขาไม่ได้ถืออาวุธวิญญาณของเขา วงแหวนวิญญาณ9วงส่องประกายบนร่างกายของเขา และวงแหวนวิญญาณวงที่7ของเขาก็เปล่งประกาย เมื่อแสงสีดำค่อยๆห่อหุ้มร่างกายของเขา ขณะที่เขาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาเปลี่ยนเป็นโล่ขนาดมหึมา และพุ่งขึ้นไปด้านข้างของเซียนลินเอ๋ออย่างรวดเร็ว โล่นี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส และมีลวดลายมังกรดำบนผิวของมัน มังกรดำดูเหมือนจะส่องแสงระยิบระยับบนโล่ แต่ดวงตาของมังกรนั้นไม่ได้เป็นสีทอง เหมือนกับเทพแห่งสัตว์ร้าย แต่เป็นสีแดงแทน โล่ดูเหมือนจะฝังอัญมณีสีแดง2เม็ดไว้ นี่คือวิญญาณยุทธของเชียนตัวตัว โล่มังกรดำ ย้อนกลับไปในอดีต เฉียนตัวตัว ใช่เหมยเอ๋อ เซียนลินเอ๋อ และเยวนเซาเจอ เป็นที่รู้จักในนามหนุ่มสาวรุ่นทองของซื่อไหลเคอร์ เนื่องจากวิญญาณยุทธของพวกเขาล้วนทรงพลัง และมีความแข็งแกร่งที่น่าเกรงขาม เยวนเซาเจอแข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขา และเซียนลินเอ๋อเป็นรายต่อไป และตามมาด้วยใช่เหมยเอ๋อ เฉียนตัวตัวเป็นคนที่อ่อนแอที่สุด แต่เขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทป้องกัน และความสามารถในการป้องกันของเขาโดดเด่นที่สุดในหมู่พวกเขา นี่เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุด ว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะเป็นวิศวกรวิญญาณในที่สุด ในช่วงเวลาในอดีตของเขาที่น่าเสียใจมาก และเขาก็ได้โหยหาพลังโจมตี เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลัง ในที่สุดเฉียนตัวตัวก็เลือกที่จะต่อสู้โดยใช้วิญญาณยุทธของตัวเอง เขาเต็มใจที่จะเป็นโล่ให้เซียนลินเอ๋อ เซียนลินเอ๋อผู้ซึ่งอยู่ในร่างของมังกรเพลิงเขียว เหลือบมองเฉียนตัวตัวที่อยู่ด้านหลัง แสงจางๆกระพริบในดวงตาของนาง ขณะที่นางลดเสียงลงและคำราม ระวังตัวด้วย
เฉียนตัว
ไม่ต้องห่วง ปากของโล่มังกรดำของเขาเปิดออก เจ้าหมีเคลื่อนไหวในขณะนี้ แสงสีทองที่แน่นหนาบนตัวของมัน ก็รวมตัวกันไปที่กรงเล็บทั้งสองของมัน และกรงเล็บสีทองเข้มในตอนแรกของมัน กลายเป็นสีทองอร่ามในทันที ลายแสงที่คล้ายกับคลื่นไหลบนพื้นผิวของกรงเล็บที่แหลมคมของมัน ในที่สุดก็หยุดที่กรงเล็บของมัน ไปลงนรกซะทั้งคู่ ราชาหมีตะโกนอย่างดุร้าย ในขณะที่มันฟาดกรงเล็บอันแหลมคมไปยังเซียนลินเออ ราวกับว่ามันกำลังพาสวรรค์และปฐพีที่เปิดกว้าง ฉากที่น่าสะพรึงกลัวได้ปรากฏขึ้น ใบมีดสีทองที่คมกริบ10 เล่ม ที่มีความยาวอย่างน้อย 1,000 เมตร ได้ปรากฏขึ้นบนกรงเล็บสีทองเข้มของมัน และกรงเล็บขนาดมหึมา10 อัน ก็ถูกเฉือนออกไปในท้องฟ้าทันที ในขณะที่กรงเล็บอันน่าสะพรึงกลัวของราชาหมีฟันไปทางเซียนลินเออ เจ้าหมีโกรธมาก และผลที่ตามมานั้นร้ายแรง หอกของเซียนลินเอ๋อทำให้มันบาดเจ็บ แม้ว่าบาดแผลของมันจะไม่ร้ายแรง แต่เจ้าหมีก็อารมณ์ร้ายและโกรธเกรี้ยว มันครอบครองปะยายชิงโตมาหลายปีแล้ว และเป็นเวลานานแล้วที่มันไม่ได้รับบาดเจ็บ การต่อสู้ของมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และคู่ต่อสู้ของมันก็ทำให้มันบาดเจ็บแล้ว นั่นเป็นความอัปยศอดสูสำหรับมันอย่างไม่น่าเชื่อ มันเป็นหนึ่งในสัตว์วิญญาณที่หยิ่งผยองที่สุด และมันไม่เคยไว้หน้าใครเลย ยกเว้นตี้เทียน สัตว์วิญญาณทุกตัวในปายายชิงโตล้วนหวาดกลัวมัน เจ้าหมีได้รับบาดเจ็บเมื่อมันเพิ่งเริ่มการต่อสู้ในวันนี้จึงทำให้มันโกรธมาก การโจมตีที่มันปลดปล่อยออกมาในตอนนี้ ไม่ใช่หนึ่งในความสามารถโดยกำเนิดของมัน มันสามารถปรับปรุงทักษะของมันได้ตลอดเวลา และอาศัยความแข็งแกร่งที่น่ากลัวของมัน สิ่งนี้คล้ายกับเทคนิคการต่อสู้ที่คิดค้นด้วยตัวเองของวิญญาจารย์มนุษย์ แต่การโจมตีครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าเทคนิคการต่อสู้ที่คิดค้นด้วยตัวเอง เพราะเจ้าหมีได้เพิ่มพลังการทำลายล้างของกรงเล็บอันสยองขวัญสีทองเข้มของมัน ให้อยู่ในระดับที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้กรงเล็บขนาดใหญ่ ยาว1,000 เมตรของเจ้าหมีได้ฉีกท้องฟ้าควันที่น่าสยดสยองเหล่านั้นก่อให้เกิดแรงสุญญากาศขนาดมหึมา และเฉียนตัวตัวและเซียนลินเออก็ถูกดูดไปทางพวกมันอย่างแรง พวกเขารีบถ่ายทอดพลังวิญญาณของพวกเขา และจากนั้นพวกเขาก็แทบจะไม่สามารถทรงตัวได้ เสียนมังกรเขียวที่ควบแน่นต่อหน้าเซียนลินเออก่อนหน้านี้บินไปด้านหน้าอย่างควบคุมไม่ได้ เซียนลินเอ๋อไม่ได้คาดคิดว่าการโจมตีของราชาหมีจะมีผลเช่นนี้ และนางก็ไม่มีเวลาควบคุมเซียนมังกรของนางอีกต่อไป นางกัดฟัน และเปิดใช้งานพลังวิญญาณทั้งหมด เพื่อขับเคลื่อนเซียนมังกรนั้นต่อไป เสียงคำรามของมังกรดังก้องไปทั่วท้องฟ้า ขณะที่เสียนของมังกรเพลิงเขียวลอยขึ้นไปในอากาศ พลังทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ทำให้ท้องฟ้าปนเปื้อนไปด้วยโทนสีเขียวอมน้ำเงิน และทุกอย่างดูงดงามเป็นพิเศษ น่าเสียดายที่ความงดงามนี้คงอยู่ได้ไม่นานนัก เมื่อกรงเล็บยาว1,000 เมตรที่น่ากลัวพุ่งทะลุท้องฟ้า ท้องฟ้าสีเขียวอมฟ้าก็ถูกกลืนหายไปอย่างรวดเร็ว เสียนมังกรเขียวของเซียนลินเออเกือบถูกฉีกเป็นล้านชิ้นในทันที ราชาหมีใช้กรงเล็บน้ำตาฟ้าในการโจมตีครั้งนี้ มันเคยพยายามท้าทายอำนาจของตี้เทียน และใช้การโจมตีครั้งนี้ทำให้ตี้เทียนได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่แน่นอนว่าหลังจากนั้นตี้เทียนก็ได้สอนบทเรียนที่เจ็บปวดให้กับมัน ด้วยความเป็นจริงนี้ ตีเทียนนั้นรักความแข็งแกร่งของราชาหมีมาก ดังนั้นเขาจึงไม่ฆ่ามัน เพราะความอัปยศนี้ มิฉะนั้นเขาคงกลายเป็นอาหารของตี้เทียน ไปนานแล้ว กรงเล็บมังกรฟ้าของราชาหมีหยุดชะงักไปชั่วขณะในอากาศ เมื่อเสียนมังกรเพลิงเขียวของเซียนลินเออสกัดกั้นมันไว้ แสงสีทองที่รุนแรงของมันหรี่ลงชั่วขณะ ก่อนที่มันจะฟาดฟันลงใส่เซียนลินเออ เซียนลินเออคำรามขณะที่วงกลมแสงสีเขียวอมฟ้าส่องประกายบนร่างมังกรเพลิงเขียวของนางทีละอัน และพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง กรงเล็บอันแหลมคมของราชาหมีมาถึงแล้ว และวงกลมแสงเหล่านี้ก็ปิดกั้นกรงเล็บเหล่านั้นอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตาม วงกลมแสงก็อยู่ได้ไม่นานนัก
กรงเล็บน้ำตาเทียนของราชาหมี
ได้ตัดผ่านและทำลายวงกลมแสงเหล่านั้นทีละวง ทีละวง ราวกับมีดร้อนๆตัดผ่านเนย และกรงเล็บอันแหลมคมของมันก็พุ่งใกล้เซียนลินเอ๋อมากขึ้นเรื่อยๆ แสงสีเขียวบนร่างของเซียนลินเอ๋อเริ่มสว่างขึ้น และเปลวไฟสีเขียวก็ลุกไหม้อยู่บนร่างกายของมัน ทำให้อากาศรอบตัวนางบิดเบี้ยว แต่ถึงกระนั้น นางก็ยังไม่สามารถหยุดกรงเล็บอันแหลมคมเหล่านี้ไม่ให้พุ่งมาหานางได้ เซียนหลินเอ๋อเข้าใจแล้วว่า นางกำลังคิดผิดตั้งแต่แรก และการที่นางเลือกที่จะเผชิญหน้ากับพลังของราชาหมีด้วยกำลังนั้น เป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดของนาง หมีกรงเล็บทองทมิฬเชี่ยวชาญในการพาแนวรบมากที่สุด และความสามารถในการโจมตีของมันก็แข็งแกร่งเกินไป นางไม่มีโอกาสแม้แต่จะเผชิญหน้ากับพลัง และนางควรเลือกกลยุทธ์โจมตีแล้วหนี บางทีนางอาจจะสามารถต้านทาน ราชาหมีได้นานกว่านี้ น่าเสียดายที่การทำความเข้าใจทุกอย่างในตอนนี้มันสายเกินไป กรงเล็บของราชาหมีได้เปิดท้องฟ้า และควันที่อยู่ลึกลงไปในท้องฟ้า ก็มีแรงดึงดูดมหาศาล เหตุผลที่การโจมตีนี้น่ากลัว
เป็นเพราะคู่ต่อสู้ของมันรู้ว่ากรงเล็บน้ำตาเทียนของราชาหมี
มีพลังโจมตีที่น่ากลัว แต่ควันที่ลึกในพื้นที่ที่ฉีกขาด
จะดูดคู่ต่อสู้ของมันเข้าไป
ดังนั้นคู่ต่อสู้ของมันจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องต่อสู้ด้วยแรง นี่ข้ากำลังจะตายหรือ ในขณะนี้เซียนหลินเอ๋อรู้สึกว่าร่างกายของนางเบาลง และแรงกดดันที่อยู่ตรงหน้านางก็หายไปทันที นางมองเห็นรอยสีดำขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้านาง โล่สีดำขนาดมหึมาขวางกั้นนางไว้ และกรงเล็บอันแหลมคมของราชาหมีก็ฟาดฟันโล่นี้ด้วยเสียงที่แสบแก้วหู มังกรดำบินวนอยู่รอบโล่ และคลื่นเสียงคำรามของมังกรก็ส่งเสียง เหมือนเสียงคร่ำครวญขณะที่วงแหวนวิญญาณทั้งเก้าเปล่งประกายอย่างต่อเนื่อง พวกเขาปล่อยทักษะวิญญาณทีละทักษะ เพื่อพยายามสกัดกั้นกรงเล็บอันแหลมคมที่น่าสะพรึงกลัว แต่โล่ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เซียลินเอ๋ออยู่เบื้องหลังโล่นี้ แต่นางสามารถเห็นรอยแตกได้อย่างชัดเจน ไม่ เซียลินเอ๋อตะโกนสุดเสียง และนางก็พุ่งไปด้านหน้าในพริบตา เพื่อที่นางจะได้ป้องกันกรงเล็บแห่งความหวาดกลัวสีทองเข้มเหล่านั้นต่อไป อย่างไรก็ตาม แสงสีดำก็ถูกยิงออกจากด้านหลังโล่และรัดนางไว้ แสงสีดำพุ่งออกมาจากโล่ทันที หลังจากนั้นเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กรงเล็บน้ำตาฟ้าของราชาหมีปะทุเป็นจุดสีทอง และกระจายไปในท้องฟ้า และท้องฟ้าก็ปิดลงในเวลาเดียวกัน แสงสีดำตกลงมาจากท้องฟ้า และตกลงมาที่ด้านบนสุดของกำแพงเมืองทางทิศตะวันตกของเมืองซือไลเคอร์ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป จนถึงจุดที่บุคคลที่มีอำนาจต่างๆของโรงเรียนซือไลเคอร์
ไม่ทันที่จะเสริมกำลังให้กับเซียนลินเออ
แม้ว่าพวกเขาจะต้องการก็ตาม พวกเขาทำได้เพียงเฝ้าดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา แสงสว่างของราชาหมีลีลงกว่าเดิม หลังจากที่มันปลดปล่อยกรงเล็บน้ำตาฟ้า หน้าอกของมันพองขึ้นลง ขณะที่มันหอบหายใจอย่างแผ่วเบา แม้จะมีระดับการฝึกฝนมาถึง 470,000 ปี มันก็ยังต้องพักหายใจ หลังจากใช้พละกำลังทั้งหมดในการโจมตีครั้งเดียว ลำแสงสีเขียวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือเมืองซือไลเคอร์ และปิดกั้นราชาหมี มันคือผู้อาวุโสซ่งที่กำลังมีสีหน้าโกรธเกรี้ยวอยู่บนใบหน้าของนาง ผู้อาวุโสซ่งไม่ได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้โดยตรง แต่นางได้ประสานงานกับทุกคน และสนับสนุนพวกเขาจากด้านหลัง เพื่อที่นางจะได้ตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน หรืออันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากทุกด้าน เซียนหลินเอ๋อไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าหมีจะใช้ท่าไม้ตายของมันตั้งแต่แรก และผู้อาวุโสซ่งก็ไม่ได้คิดจะทำเช่นนั้น เดิมทีนางมุ่งความสนใจไปที่อีกด้านหนึ่งของเมือง จากมุมมองของนาง เมื่อลูกสาวและสามีของลูกสาวร่วมมือกันต่อสู้ พวกเขาจะสามารถรั้งมันไว้ได้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะมันได้ ใครจะคิดว่าเจ้าหมีจะไม่ทำตามพฤติกรรมปกติ และปลดปล่อยกรงเล็บน้ำตาฟ้าของมัน ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ เซียนหลินเอ๋อและเชียนตัวตัวได้ปะทะกับกรงเล็บของราชาหมีแล้ว เมื่อถึงเวลาที่ผู้อาวุโสซ่งตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้อาวุโสซ่งแปลงร่างเป็นลำแสงสีเขียว และพุ่งไปหาเจ้าหมีโดยใช้กายแท้วิญญาณยุทธอินทรีเทพเงาเขียว ความจริงก็คือความสามารถของผู้อาวุโสซ่งนั้น เป็นตัวต่อต้านที่ดีที่สุด นางสามารถหลบเลี่ยงการทำลายล้างของหมียักษ์ได้ด้วยความเร็วของนาง ย้อนกลับไปด้านบนของกำแพงเมือง แสงสีดำกระทบกับกำแพงเมือง และเผยให้เห็น
รูปร่างดั้งเดิมของพวกเขา
เฉียนตัวตัวทางเขาและเซียนลินเอ๋อกลับมาอยู่ในร่างของมนุษย์แล้ว เซียนลินเอ๋ออยู่ในอ้อมกอดของเขา แต่ร่างกายที่สูงและแข็งแรงของเชียนตัวตัวเต็มไปด้วยบาดแผล และรอยแผลที่ทอดยาวไปทั่วทั้งร่างของเขา เนื้อและผิวหนังถูกบาดลึก เผยให้เห็นกระดูกสีขาวตามส่วนต่างๆของร่างกาย เฉียนตัวตัวกระอักเลือดออกมา เผยให้เห็นร่างของเซียลินเอ๋อโครงกระดูกของชายวัยกลางคน แกว่งไปมาขณะที่เขาบังคับตัวเองให้วางเซียนลินเอ๋อลงบนพื้นก่อนจะทรุดตัวลงข้างๆนาง เซียนลินเอ๋อกอดเขาแน่น และดวงตาของนางเต็มไปด้วยน้ำตา แน่นอนว่านางรู้ดีว่าเชียนตัวตัวเพิ่งทำอะไรลงไป เพื่อป้องกันการโจมตีของราชาหมี เฉียนตัวตัวจึงเลือกที่จะระเบิดโล่มังกรดำของเขา เขาอาศัยความแข็งแกร่งในการโจมตีที่น่าเกรงขาม ที่ราชทินานามพรหมยุทธ์สร้างขึ้นจาก
การระเบิดวิญญาณยุทธของเขา
เพื่อจัดการกรงเล็บน้ำตาฟ้าของราชาหมี อย่างไรก็ตาม เฉียนตัวตัวไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะเหตุนั้น การระเบิดวิญญาณยุทธของตนนั้นง่ายขนาดนั้นเลยหรือ วิญญาณยุทธเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ทุกคนในทวีปโตหลัว และยิ่งวิญญาณยุทธแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งหลอมรวมเข้ากับร่างกายของคนคนนั้นมากขึ้นเท่านั้น การกล่าวว่าวิญญาณยุทธเป็นส่วนสำคัญที่สุดของร่างกาย
สำหรับราชทินานามพรหมยุทธ์นั้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่กล่าวเกินจริง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามกันตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้ว่าจะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมสนับสนุนยาแก้ไอ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ